ค่ะ อ่าน้องมีนค่ะส่งท้ายปีด้วยกันเป็นพรีเซนเตอร์เลยยังไงบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆจริงๆก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเอ่อได้มีอะไรดีๆก่อนสิ้นปีครับผม
อ่าแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องเดียวด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรามี fansign
ใช่มี fansign แล้วก็มี fan day นะครับผมตอน
มี fan day ด้วย
มี fan day ด้วยครับเดี๋ยว fan day อัพจะอัปเดตแบบว่าก็ติดตามว่าจะอัปเดตเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไงคะหมายถึงว่าเราเอ่อเพิ่งยังไม่ได้บอกประกาศไปแต่ว่าวางแผนไว้หรือว่ายังไง
คือยังยังไม่แบบว่าทางการว่าแบบว่าสถานที่หรือว่า บรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็จริงๆเป็นจากทางค่าย M Choice เนี่ยครับแบบว่าคือจะมีทุกปีแบบเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่ support มา
อ่าแสดงว่าทั้งค่าย
ครับผม ทางค่ายครับเป็นมีมีทางค่ายแน่นอนครับผม
ทั้งค่ายเลย อ๋ออ่ะก็เดี๋ยว fansign ก่อน
ครับผม fansign
ค่ะยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เมื่อวานก็เพิ่งเปิดบัตรไปแล้วก็ ก็ดีใจที่แบบอ่าแฟนๆมาหาเยอะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับวันที่สิบสามธันวาคมนี้ครับ
อ่าฮะแต่ว่าก็คือมีความพิเศษอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะมีอะไรบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้เพราะใกล้วันแล้ว
ครับผมก็จะเป็นอ่าคือส่วนตัวแล้วผมเป็นคนถ่ายเองแล้วก็เอ้ยเป็นแบบที่ถ่ายเองแล้วก็พอผมมาดูแบบ แบบว่าดูแบบหลังกล้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมชอบภาพแต่ละภาพมากๆแล้วก็แบบ mood ดีมากๆผมถือว่าก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนผมนะครับครับผม
อันนี้คือแฟนๆได้เห็นภาพหรือยังคะ
อ่าเห็นแค่แบบนิดหน่อยนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วข้างในนะคือมัน exclusive มากๆมากกว่าที่แฟนๆเห็น
ก็คือจะได้ จะได้เห็นวันนั้นทั้งคือจะได้วันนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ร้อยภาพคะ
โอ้โหร้อยหกสิบภาพครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับแต่ถ่ายจริงๆน่าจะหลายพันหลายสองพันอยู่ครับครับผม
มันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์อะไรนี้คือมันมาจากไอเดียอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า อยากเป็น boyfriend material
ว้า
ของใครสักคนหนึ่งครับผม
เออ
ซึ่งทางทีมงานก็คิดค้นทั้งธีมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็บรรยากาศใน photobook ครับผมก็จริงๆชอบ mood นี้อยู่แล้วด้วยครับผมก็เป็นอีก mood หนึ่งที่แบบ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบ mood นี้กัน
ไม่แต่จริงๆคือเราก็เป็นคนทำตรงนี้มาแบบถ่ายแบบถ่ายอะไรกันมาเยอะอยู่แล้วทำไมถึงมาเป็นสิ่งที่แบบว่าเอ้ยแฟนๆไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยมันเป็น
ใช่ครับ
mood อะไรยังไง
ก็คือจริงๆส่วนมากผมจะถ่ายแบบว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าแต่อันนี้จะเป็น feel แบบว่าเหมือนมี คนพิเศษอยู่หลังกล้องถ่ายให้ผมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นพิเศษกว่าแบบอย่างอื่นที่ผ่านมา
ก็คือคนที่ได้ไปก็คือจะรู้สึกเหมือนตัวเองกับเป็นคนอยู่หลังกล้องนานไปในกับเรา
ตัวเองเป็นคนถ่ายเองอยู่หลังกล้องแบบว่ามาติดตามชีวิตแต่ละวันว่าแบบตัวเองทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเราถ่ายทั้งหมดกี่วัน
สี่ถ้าถ้าถ้ารวมต่างประเทศก็ประมาณสี่วัน
เป็นที่ปารีสหมดเลยเป็นที่นู่นหมดเลย
ใช่ เป็นมีมิลานแล้วก็มีที่ฝรั่งเศส
ก็คือหลายที่
ใช่ครับก็มีแบบปนๆในนั้นครับผม
ถ้าเกิดว่าใครได้ตัวเอ่อเล่มนี้ไปก็คือแสดงว่าเหมือนแบบไปเที่ยวกับเรา
ใช่ก็เหมือนไปเที่ยวกับเราด้วยแล้วก็ได้แบบอ่าได้ใช้ one day กับเราด้วยครับผม
นี่คิดมาทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ
หมดแล้วอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะงั้น fan day
ครับผม fan day
fan day ก็คือที่มาที่มีมาทุกปี
ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบพิเศษกว่าที่ผ่านมา
เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะพูด <laughs> จะ spoil หรือเปล่าแต่จริงๆก็
ถ้าไม่มีโทรศัพท์เข้ามาก็คือแสดงว่าพูดได้
แต่แต่
เรียกมาเลยดีกว่า
ผมว่าต้องสัมภาษณ์พี่ก้องแล้ว
เออ
<laughs> ครับผมก็ ก็ผมว่าปีนี้น่าสนุกนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นปีที่เหมือนทุกคนเต็มที่
family ใหญ่ขึ้นด้วยไหม
อะไรนะครับ
family เราใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ก็ family ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็มีอะไรให้ติดตามใหม่ๆด้วยครับผมก็ดูว่า อะไรจะเกิดขึ้นภายในงาน Fan Day บ้างครับผมก็รอติดตามครับผม
เอา part ของเรา part ของเรามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็ part ของเราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนครับตอนนี้กำลังแบบว่าให้ทีมงานตัดสินใจว่าจะออกมาแบบ
อิบ
น่ารักสดใสหรือว่าเท่หรือว่าไปทาง เฮฮาหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วแล้วเราอยากออกมาเป็นแบบไหนคะ
ก็จริงๆผมอยากนั่งเฉยๆ
อันนี้ อันนี้ได้เหรอ
<laughs> อยาก talk เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เดี๋ยวรอดูรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ได้เหรอ
ถ้าถ้าถ้าในแนวตลกได้ไหมแนวตลก
แนวตลกก็ได้บ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะตลกกันหรือเปล่าครับ
เราไม่เคยเห็นเลยเนอะเออเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะอยากเห็นเออมีไหม
เออทั้ง แบบมุกแบบมุกคาเฟ่อะไรแบบนี้
อ๋อก็
อันนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดไปนะเราไป
เออได้กันโบบะโบบะด้วยกัน
ขมูคาเฟ่ครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเสริมอะไรเข้าไปในงาน
เออ
Fan Day
ไม่หรอกแต่เราเราเป็นคนตลกไหมเรามีแบบความตลกไหม
ก็จริงๆเป็นคนเฮฮาครับชอบตลกเหมือนกัน
เพราะว่าเราดูเป็นแบบสายเท่ๆหรือไม่ก็แบบว่าน่ารักน่ารักไปเลยเรามีมุมตลก
อ๋ออันนั้นแบบว่า อันนั้นแบบตอนทำงานไงแต่พอพออยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบว่าพี่น้องอะไรก็เฮฮา
เป็นตลกสไตล์ไหนเป็นแบบว่าคำพูดหรือว่าเป็นแบบว่า
ท่าทางออกท่าหรือ
โต๊ะ
โอ้โห
ยังไง
เพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตลกได้หมดเลยครับตลกท่าทางตลกอุปกรณ์มาหมดเลยฮะ
แต่ทุกคนเขาบอกใช่ไหมว่าเราตลกคนอื่นบอกไหม
ไม่รู้ว่าเขาขำอะไรผมเหมือนกัน
อ๋อมีจังมีจังหวะมีจังหวะอ่าฮะ
ครับผม ครับผม
ก็อาจจะอาจจะเห็นมุมนี้ในแฟนก็ได้
อ่าครับผมก็อาจจะเป็นไม่ได้ครับผม
เออ
ครับ
งานเมื่อไหร่นะคะหรือเขายังไม่ประกาศ
ยังยังไม่ทางการ
แต่ปีนี้ไหมคะ
ครับผมรอแบบเคลียร์
อ๋อ
แต่ปีนี้เหลือเหลือแค่สามสิบสามสิบวันแล้วนะ
ใกล้แล้วครับกดดันแล้วเหมือนกันครับตอนเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรเขาจะเตรียมตัวทันเหรอเผื่อใครแบบว่าไปต่างลูกต่างประเทศนะเออปีใหม่
อ่าก็พลาดครับผมถ้าถ้าถ้าไปก็พลาด
ก็คือยกเลิกเลยยกเลิก
ก็ไปกับพาน
ใช่
บัตรห้ามบินเลย
ครับผมใช่
แล้วคริสต์มาสคริสต์มาสยังไงคะปีนี้เรามีเตรียมฉลองเที่ยวอะไรกันหรือเปล่า
ก็อาจจะคริสต์มาสก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ครับผมแล้วก็ อาจจะดูว่าช่วงนั้นทำอะไรเพราะเหมือนก็มีงานที่แบบยังเปิดเผยไม่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวรอดู <laughs> เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
มีโทรมาถาม นี่บอกว่าถามมันเปิดเผยไม่ได้
ตามตามเรื่องบอกไม่ได้ทุก
ใช่
เออบอกไม่ได้บอก
อย่างเลย
ผมบอกไม่ได้เลยผมห่วง
ไม่ได้ เออฮะ
ครับผม
เอาเอางานบาสหน่อยหนึ่งปีหน้าทัวร์นาเมนต์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
อ๋อทัวร์นาเมนต์ก็กับสโมสรก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่าครับผมแล้วก็แต่จริงๆมีรายการหนึ่งแล้วที่แบบแข่งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วครับผมก็ปีนี้ก็อยู่ทีมเดิมครับ
เออ อืม แล้วมันมีความมันเขาเรียกว่าเราต้องยังไงต่อไปสำหรับปีหน้าแผนปีหน้า
อ๋อแพรบีน่าก็จริงๆก็ เอ่อ
ไม่ถึงแผนบาสแต่แผนบาสปีหน้าเราเออ
ก็ งานบาร์ใช่ไหมครับ ครับผมก็ อ่าอยากมีเวลาแบบมีซ้อมแบบจริงๆจังๆเพราะแบบซีซั่นก่อนผมก็ไม่ได้ซ้อมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแข่งพอไปแข่งเลยมันก็แบบเจ็บบ้างอะไรเงี้ยมันเจ็บง่ายครับผมก็หวังว่าปีหน้าก็มีเวลาผมก็จะเต็มที่ครับผม
อืม บอกใคร <laughs> บอกผู้จัดการ
บอก ใครก็ได้
<laughs> ใช่ไหม
บอกใครดี
ขอมีเวลาใช่ไหมขอเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
เอาเวลาซ้อมด้วยอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ครับบอกใครดี
บอกใครดี
<laughs> ครับผม
อ้าวเห็นไหมก็จะมีซีรีส์ด้วย
เออแผนปีหน้ามีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับก็จะมี
เออ
ก็มีมีถ่ายครับผมมีถ่ายช่วงประมาณครึ่งครึ่งปีแรกครับผมครึ่งปีแรก
แรกก็คือปีแรกถ่ายก็คืออยากดูว่าถ่ายแล้วได้ดูเลย
ใช่ครับ ครึ่งปีแรกถ่ายครึ่งปีหลังก็ถ่ายมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วปีหน้าจะมีโอกาสเห็นมีนลงซีรีส์ไหม ยังไม่
ก็มีครับมีแต่แต่ถ้าให้ติดตามจริงๆก็น่าจะประมาณ อาจจะปลายปลายปีหน้าใช่
เอา เอาก็ไปดูบาสก่อนละกันกับ Superbook นะ
ใช่ก็ไปดูบาสก่อนครับใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ